ยายพวงมักทำขนมเปี๊ยะให้คนทั้งบ้านกิน แต่เธอจะทำเผื่อหนึ่งอันไว้ให้คนหิวโซที่เดินผ่านมา ยายพวงนำขนมเปี๊ยะที่ทำเผื่ออันนั้นตั้งไว้บนขอบหน้าต่างนอกบ้าน เพื่อให้คนที่ต้องการหยิบไปกินเองได้ และทุกวันจะมีขอทานเฒ่าหลังค่อม เป็นผู้มาหยิบไปทุกครั้ง
แต่ไม่เคยกล่าวขอบคุณแม้แต่ครั้งเดียว
และเมื่อเดินห่างออกไปยังบ่นงึมงำไปตลอดทาง จับใจความได้ว่า บาปที่กระทำเก็บไว้กับตัว กุศลที่ได้ทำย้อนกลับมาหาตัว วันเวลาผ่านไปเช่นนี้ทุกๆวัน ขอทานเฒ่าหยิบขนมเปี๊ยะแล้วก็จะบ่นซ้ำๆคำนี้และเดินจากไป นานวันเข้ายายพวงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ แม้แต่คำขอบคุณสักคำก็พูดไม่เป็นหรือไง เอาของไปกินทุกวันไม่เคยขอบคุณ แถมยังบ่นอีกต่างหาก จนวันหนึ่งความโกรธของยายพวงก็ระเบิดออกมา ยายพวงคิดอยากจะสลัดขอทานเฒ่าออกจากขนมเปี๊ยะ ยายพวงคิดว่าตาเฒ่าแย่งคนอื่นมาหยิบไปกินทุกวัน ความคิดชั่วร้ายผุดขึ้นมาในใจวูบหนึ่ง เอายาเบื่อใส่ขนมเปี๊ยะให้มันกินก็หมดเรื่อง ระหว่างเอาขนมเปี๊ยะผสมยาเบื่อไปวางบนขอบหน้าต่าง พลันฉุกคิดได้ว่า เอ๊ะ เรากำลังทำอะไรไปนะ พอคิดได้ก็รีบเอาขนมเปี๊ยะชิ้นนั้นโยนเข้าไปในเตา เผาทิ้งจนหมด แล้วรีบทำชิ้นใหม่ วางบนขอบหน้าต่างอีกครั้ง ถึงเวลาขอทานเฒ่าก็มาหยิบเอาไปเหมือนเช่นเดิมทุกครั้ง ยายพวงสังเกตเห็นขอทานเฒ่าบ่นงึมงำอย่างมีความสุข ช่วงที่เธอเอาขนมเปี๊ยะวางบนขอบหน้าต่าง สายตาก็จะมองออกไปบนทางเดินที่เข้าหมู่บ้าน โดยมีความหวังว่าจะได้เห็นหน้าลูกชายที่หลายเดือนก่อน
ออกจากหมู่บ้านไปหางานทำในเมือง และไม่เคยส่งข่าวกลับมาเลย
เธอได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง
ลูกชายคงจะส่งข่าวกลับมาหาเธอบ้าง
และแล้ววันหนึ่งมีเสียงเคาะประตู เมื่อเธอเปิดออกมาก็ต้องตกใจอย่างมาก เห็นลูกชายยืนอยู่หน้าประตู ทั้งซูบผอม หิวโซ และอ่อนล้าสุดๆ แม่ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ นับว่าเป็นปาฏิหาริย์มากแล้ว ตอนก่อนจะถึงบ้านสักกิโลเมตรกว่าๆ ผมหิวจนเป็นลม ล้มลงกับพื้น โชคดีเจอขอทานหลังค่อมคนหนึ่งผ่านมา เขาพาผมกลับไปพักที่พักของเขา ผมขอให้เขาแบ่งของกินอะไรก็ได้ให้ผมกินหน่อย แค่เศษเศษๆก็พอ แต่ขอทานหลังค่อมใจดีมาก กลับยื่นขนมเปี๊ยะให้ผมกินทุกวัน และยังพูดกับผมว่านี่เป็นอาหารที่เขาใช้ยังชีพทุกวัน แต่วันนี้จะให้ผมเพราะผมต้องการมันมากกว่าเขา ฟังถึงตรงนี้ยายพวงหน้าซีดขาวเผือด หวนคิดถึงตอนเช้า ถ้านางเอาขนมเปี๊ยะใส่ยาเบื่อให้ขอทานเฒ่า งั้นคนที่ตายย่อมเป็นลูกชายตัวเองแน่นอน ถึงตอนนี้นางเพิ่งเข้าใจความหมายในคำบ่นของขอทานเฒ่าว่า บาปที่กระทำเก็บไว้ที่ตัว บุญกุศลที่ได้ทำย้อนกลับมาหาตัว